นี่ทุกคนเราจะมา unbox อัลบั้มบูซกซุน Telepathy กันนะคะนะคะทุกคนคลิปนี้เรามาต่อกันที่เวอร์ชันอันสีฟ้านะคะ เมื่อกี้คลิปแรกเราแกะอันสีชมพูไปแล้ว มาดูกันต่อว่าเวอร์ชันสีฟ้าเป็นไงก็คือหน้าปกก็คือน่ารักมากทุกคนมีธง detail อะไรคือน่ารักมากจริงๆ เนื้อสัมผัสมันจะเป็นแบบกระดาษด้านๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็เปิดมาเป็นแบบว่ามีแม่เหล็กดูดเนาะน่ารักมากเวอร์ชันสีฟ้าเอ้าอันนี้ก็น่าจะสุ่มนะคะ อันนี้เราได้โฮชิมาค่ะ แล้วก็มาดูคนอื่นๆอ่า photobook เนาะ ซีดีคือน่ารักมาก อันนี้จะเป็นธีมเหมือนแบบว่า รวมพลหาเสียงประกาศความแบบว่ารวมพลังอะไรอย่างนี้นะ เชิญชวน อืม น่ารักมากเลย เลือกเบอร์ไหนดีคะ <laughs> แล้วก็โปสการ์ดอืม ก็คือเพลง title เนาะ น้องกางเกงจีนนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะคะ คนละสีกันที่แล้วด้วยเมื่อกี้สีเทานะรู้สึก อ่า ก็มี photobook แยกนะคะ ของแต่ละคน คือ detail เขาเก็บมาดีมากเลยอะทุกคน ส่งสีรูปแบบ มันน่ารักมากเลยอะรับรู้ได้ถึงพลังงาน energy ใดๆ ฟังแล้วแบบมันตื่นตัว เวลาง่วงๆนอนก็คือ หรือหมดกำลังใจฟังปุ๊บมันแบบ active ขึ้นมาทันทีเลยอะมันต้องแบบมี energy อะไรบางอย่าง อุ้ยแล้วบูซึงกวานหล่อมากเลยอะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ ทุกคน อืม คนละสีกันคำอ่า ก็จะเป็นรูปคนละรูปด้วย ทีนี้มาดูสิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ รูป photocard ที่เราได้มาหนึ่งสองสามเฮ้ยซึงกวานสู้ๆค่ะหนึ่งสองสามอ่าดีเคค่ะนี่เป็นผสมนะทุกคนแล้วก็หนึ่งสองสามอ่าดีเคค่ะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มาในเวอร์ชันสีฟ้ากับบูซักซุน Telepathy จ้า